คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องราวของยาเสพติดกันต่อคือต้องบอกว่ากลุ่มในการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะ อาศัยนะคะจังหวะที่ตอนนี้มันมีสถานการณ์ความไม่สงบก็คือชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนะคะคงจะนำกำลังเนี่ยไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เลยมีการอาศัยช่วงจังหวะนี้ละค่ะลักลอบในการขนยาเสพติดเข้ามามากขึ้นนะคะครั้งนี้ชุดปฏิบัติการกองกำลังผาเมืองค่ะเข้าปะทะกับขบวนการขนยาเสพติดนะคะแล้วก็พบเป้แล้วก็กระสอบดัดแปลงถึง10กระสอบด้วยกันใน1กระสอบเนี่ยบรรจุยาบ้าประมาณ
ค่ะ
200,000 เม็ด10กระสอบนี่ก็ประมาณ2ล้านเม็ดนะเยอะมากๆนะคะทีนี้เนี่ยก็คือไปประทะกันที่แนวตะเข็บชายแดนช่องทางข้ามทางธรรมชาติบ้านผาหมีที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องแล้วเรื่องของการขนหรือว่าการลักลอบขนยาเสพติดก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเพราะว่าแน่นอนค่ะบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปมันก็ต้องมีเหตุปะทะกันอยู่แล้วอย่างกรณีนี้ก็มีเหตุปะทะกันเหมือนกันนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่กลับขบวนการผู้ลักลอบขนยาเสพติดเห็นบอกว่าปะทะกันเนี่ยกว่า5นาทีเลยทีเดียวค่ะแต่โชคดีนะคะที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ค่ะไปดูกันหน่อยค่ะเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการกองกำลังผาเมืองค่ะได้จัดกำลังพลออกเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายยาเสพติดนะคะพุทธศักราช 2564 ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาช่องทางบ้านผาหมีค่ะ อยู่ในพื้นที่บ้านผาหมีตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อมาได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยนะคะประมาณ 8-10 คนเดินมาตามเส้นทางในภูมิประเทศพร้อมกับเป้กระสอบดัดแปลงเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่นะคะจึงเกิดการประทะกันประมาณ5นาทีพอสิ้นเสียงปืนค่ะเจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยปลอดภัยดีนะคะจึงได้มีการจัดกำลังพลเข้าไปสนับสนุนเพิ่มเติมเพื่อควบคุมพื้นที่ที่เกิดเหตุปะทะเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จัดชุดกำลังเพื่อไปพิสูจน์ทราบในพื้นที่ที่เกิดเหตุปะทะขึ้นค่ะแล้วก็ไปพบเป้กระสอบดัดแปลงภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้านะคะจำนวนถึง10กระสอบด้วยกันในแต่ละกระสอบเนี่ยบรรจุเอาไว้กระสอบละ 200,000 เม็ดรวมยาบ้าประมาณ2ล้านเม็ดด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจยึดแล้วก็นำของกลางนะคะส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.แม่สายต่อไป ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของกลุ่มขบวนการนี้เองเนี่ยเขาก็อาศัยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะมากระทำความผิดโดยใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านกรณีไทยกัมพูชานั่นเองโดยคาดการณ์ว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ทหารจะถูกระดมไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นช่องทางในการลักลอบขนส่งยาเสพติดในปริมาณที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือคิดเอาเองแหละว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยอาจจะไม่ออกตรวจหรอกในช่วงนี้นะคะอาจจะขนกำลังไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางในการที่ทำให้เขาเนี่ยลักลอบลำเลียงได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าทางด้านของผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองก็ยังคงสั่งการให้หน่วยในพื้นที่นะคะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะว่าถือเป็นภัยร้ายของชาตินะคะและเห็นบอกว่าตั้งแต่ในช่วงวันที่
ค่ะ ค่ะ
1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทางหน่วยเองสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้ 328 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 457 คนและที่สำคัญก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ถึง 53 ครั้งค่ะกลุ่มขบวนการเนี่ยเสียชีวิตไป 34 รายซึ่งยาเสพติดที่จับได้ที่บอกไปเนี่ยนะคะคือปริมาณเนี่ยเยอะมากๆยาบ้าเนี่ยประมาณ100 กว่าล้านเม็ดซึ่งถ้าหากยาบ้าล็อตนี้ที่จับได้ทั้งหมดเนี่ยทะลักเข้ามานะคะก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมากเพราะว่ามูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายรวมๆกันเมื่อกี้นี้คือแค่ประมาณเรื่องของยาบ้านะแต่มันยังมีอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนไอซ์ฝิ่นหรือว่าเคตามีนด้วยซึ่งมูลค่าของยาเสพติดที่จับรวมกันได้เนี่ยก็มากถึงประมาณ
ค่ะ
30,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะอย่าคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของที่อาจจะมีความไม่สงบในบางพื้นที่นะคะก็คงคิดไปเองอย่างที่คุณแนนบอก
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วนะคะการปราบปรามยาเสพติดนั้นก็เป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลเองทหารเองหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพราะว่าปัญหานี้มันส่งผลกระทบกระเทือนไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยรวมไปถึงความมั่นคงด้วยค่ะ
ค่ะ